คู่ชิงชนะเลิศ เป็นจานโถลั่นทุ่งนะครับจะเจอกับ โรเบิร์ตสายควันนะครับ ราคานับคู่นี้ โอ้แรงสุดยอดที่สุดแห่งความแรง ดูนะครับ แต่พี่กล พี่กลจะ ยังไงนอเนี่ยเหมือนกับว่าดูแล้วว่าผมว่าพี่กลอาจจะ อ่า จะเป็นรองนิดนึงนะแน่ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้จับมาชนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันในรอบนี้นะครับ <laughs> มีนอกนะครับมีนอกนะครับ มีนอก ทางโน้นมีนอกนะครับ ลาน <laughs> ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับคนหนึ่งจะ ว่าขวาเข้าไอ้ ขาวเข้าคนหนึ่งว่าฟ้าจะเข้านะครับหรือว่าลั่นทุ่ง อ่าขอดูนะครับ ขอดูด้วยกันว่าใครจะเข้านะครับสำหรับในคู่ชิงชนะเลิศสำหรับวันนี้นะครับ ปล่อยมาแล้ว โอ้โห เฮ้ย ตอนนี้ตื่นเต้นด้วยกันทั้งหมดทั้งสนามนะครับ เอา เฮ้ยพี่ก้นเฮ้ยเจอหนึ่งรถ หนึ่งนะครับ เฮ้ยเอา โอ้โห เป็น โรเบิร์ตนะครับ เจอพี่โรเบิร์ตเข้าไปแล้วก็โหทิ้งกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะประมาณสอง หรือว่าหนึ่งช่วงรถนะเมื่อกี้ โรเบิร์ตสายควัน <laughs> เอา พี่กลจากลั่นทุ่งรอบนี้ต้อง เข้าให้ได้เท่านั้นนะครับถึงจะ ถึงจะตามเข้าไป ในรอบที่สามเนาะจะได้แข่งถึงสามรอบหรือเปล่านะครับ รอดูนะครับ รอบที่สองในคู่ชิงชนะเลิศนะครับ ฟังจากเสียงของ ช่างหนึ่งแล้วเขาโอ้โห ยอมรับว่าสุดยอดจริงนะครับเสียง ไหลปลายได้ทั้งต้นได้ทั้งกลางทั้งปลายนะครับ สลับลูกกันนะครับ เอาปล่อยมาแล้ว นัดนี้รู้เรื่องนะครับผม โรเบิร์ตสายควันจะอยู่ในรูสีฟ้านะครับพี่กลจากลั่นทุ่งจะอยู่ในรูขวานะครับ เฮ้ย โอ้โห ไปเป็นจรวดเลยนะครับ เฮ้ยระวัง เรียบร้อยนะครับทางด้านโรเบิร์ตสายควันก็สามารถคว้า ที่หนึ่งได้ไปครองนับในสนามนี้นะครับ เราตามไปดูผลงานน้องพี่เขาหน่อยนะครับ ทำไมแรงจัง ไม่ยกล้อโชว์หน่อยเหรอ ไปไปตามไปดูนะครับ อันนี้คือคู่ไหนเนี่ย คู่นอกใช่ไหม โอ้แรงมาก อันนี้พี่ศักดิ์เดินมาทางจุดจุดปล่อยตัวก็มองไม่เห็นนะครับ โอ้ควันบังหมดเลยอ่ะดูกรรมการยก กรรมการยกสีขาวนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ อ๋อ มองไม่เห็นเลย ควันเยอะจัด อันนี้อาจจะเป็นคู่นอกนะครับ สำหรั มีเดิมพันกันข้างนอกสนามนะครับ เรียบร้อยใครเข้า นี่นะครับคันนี้นะครับ จบหรือยังพี่
ยังยังกำลังชิง
เหลือคู่คู่อันนั้นเหรอ น่าจะคู่นอกนะครับ ช่างหนึ่งบ้านนอกนะครับ แรงสมชื่อนะครับ มาในสนามนี้ผม ดูแล้วลั่นทุ่งนะครับเขาจะ ในศึกควายเหล็กนะเขาก็ไม่ธรรมดานะครับเขาก็ สามารถว่าเข้าไปสู่ในรอบลึกๆได้ตลอดนะครับอันนี้มาเจอ หนึ่งบ้านนอกนะครับก็ ถือว่าแรงแถวบ้านผมเขารู้จักกันดีนะครับสำหรับช่างหนึ่งบ้านนอก มีการบอกว่าตัวเองไม่ดังนะครับ <laughs> เก็บรถแล้วนะครับล้างรถหมดแล้วแค่ล้อเนี่ยก็ซื้อมาหมื่นสองแล้วนะครับ น่าจะหมดกันแล้วนะครับผม อ่ะขอยินดีกับผู้ชนะวันนี้ครับเดี๋ยวคอย มอบของรางวัลนะครับ อ่ะโอเคครับก็วิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ